เลโก้ทศพรขำบัวตอนนี้ก็เป็นครีเอทีฟครับแล้วก็เป็น MC พิธีกรอยู่ครับก็ต้องบอกว่ามา Take Guy Out เนี่ยก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นเนาะนอกจากมิตรภาพที่เราได้จากเพื่อนต่างๆโพเดียมแล้วเนี่ยเราก็ได้มิตรภาพจากคู่ที่เรา take ไปด้วยนะครับผมสำหรับกับพี่อาชีนะครับก็ยังได้คุยกันตลอดก็ happy ดีแล้วก็พอหลังจากที่ไม่ได้คุยกับพี่อาชีต่อก็มีคนแบบเข้ามาพูดคุยเยอะเหมือนกัน
4 ปีไม่มีแฟนเลย
ไม่มีเลย โดยส่วนตัวเราเป็นคนเปิดใจกับใครค่อนข้างยาก เวลาคุยเนี่ยก็จะคุยสักพักก่อนถึงจะเลือกคบเป็นแฟนจริงๆ เพราะว่าต้องบอกว่าด้วยอายุเราที่มันมากขึ้นรู้สึกว่าเวลาถ้าเราอยากจะคบใครเราก็อยากคบไปนานๆ ไม่อยากแบบคบแบบฉับฉวยแล้วแบบเปลี่ยนเรื่อยๆ
มุมมองความรักเปลี่ยนไปไหม
ก็เปลี่ยนก็พอเราโตขึ้นเนาะเราก็มีการเปลี่ยนแปลงในตัวเองมากขึ้นความคิดก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วเราอยากจะได้คนที่มีความมั่นคงมากขึ้นอยากจะได้คุยกับคนที่เขาแบบจริงจังกับเรื่องความรักมากขึ้น
กลับมาอีกครั้งรู้สึกยังไงบ้างแล้วแบบซีซั่นนี้คาดหวังอะไร
ต้องบอกว่ารู้สึก happy ครับรู้สึกดีได้กลับมาเจอเพื่อนๆในซีซั่น1ด้วยกันแล้วก็ยังมีซีซั่น2 3สิ่งที่คาดหวังเนี่ยเอาจริงๆอย่างที่บอกว่านอกจากมิตรภาพที่ได้จากเพื่อนต่างโพเดียมแล้วอะครับเราก็อยากจะได้คู่ที่คุยกับเราไปยาวๆคบกับเราไปยาวๆโสดสนิทครับคนคุยก็ไม่มีเลยต้องบอกว่าแห้งมากตอนนี้
ตอนนี้คือโสดสนิท แล้วเราก็รู้สึกยังไงกับคนพูดง่ายๆว่าแม่งมึงก็ยังเหยียดแบบเพศคนอื่นเขาอยู่ดี
ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงเรื่องเพศเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับเรื่องการเหยียดสีผิวครับหลายคนอาจจะบอกว่าการเหยียดสีผิวเนี่ยมันไม่มีแล้วในโลกนี้ต้องบอกว่าไม่จริงมันก็ยังมีคนบางกลุ่มที่มองว่าสีผิวนั้นสีผิวนี้ไม่ดีอยู่เหมือนกันครับเพศก็เหมือนกันโลกเราเปิดกว้างมากขึ้นแล้วแต่ก็ยังมีคนบางกลุ่มที่ยังเหยียดอยู่ถามว่าเรารู้สึกยังไงเราก็ไม่ได้รู้สึกยังไงเพราะว่าเรื่องแบบนี้เราไปปรับเปลี่ยนความคิดหรือทัศนคติของใครไม่ได้แต่ว่าเราก็แค่ใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขถ้าเกิดว่าเราเจอคนกลุ่มนั้นเราก็แค่เลี่ยงหรือไม่ต้องเข้าใกล้เขาเราก็แค่แบบเลี่ยงตัวออกไปเพื่อไม่ให้มันเกิดปัญหาเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นก็อย่าไปคิดมากแล้วก็อย่าไปใส่ใจกับอะไรที่มันทำให้เราแบบว่าเครียดหรือไม่สบายใจดีกว่า